สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องเลขลาวเด็ดๆเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุดตารางเด่นเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะอ่าตอนแรกแอดลงแค่สองสูตรเนาะ พอพี่ๆ เอฟ ซี จากช่องสาวหวึงพารวยนะคะ หรือว่าช่องใหญ่ของ อ่าของแอดเองนะคะ ขอมาเนาะในสูตรเม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าช่องนั้นแอดลงคลิปยังไม่ได้นะคะ น่าจะลงได้ประมาณวันพุธหน้านะคะอ่าทุกอย่างทุกแนวทางแอดก็เลยต้องมาลงทางนี้ก่อนนะคะพี่ๆจ๋า อ่าอาจจะหลายสูตรหน่อยเนาะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ อ่ามาดูผลกันก่อนเนาะผลของวันที่สิบแปดนะคะ วันที่สิบแปดผลที่ออกหกตัวก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สาม เจ็ด นะคะ แอดสรุปทั้งหกตัว ห้าตัว สี่ตัว ส่วนสามตัวบนเราเหมือนกันเนาะแต่ล่างไม่เหมือนกันนะคะแต่ละพื้นที่เนาะ อ่าแอดก็ต้องสรุปหมดเนาะพี่ๆจ๋าอ่า ล่างของหกตัวนะคะก็คือ ศูนย์ หนึ่ง อ่าส่วนมากจะเป็นพี่ๆทางสปปลาวเนาะ เอฟ ซี ทางสปปลาวแล้วก็ทางไทยเราบางพื้นที่นะคะ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หนึ่ง เข้าตาราง มาตัวที่แอดเจาะนะคะแล้วก็ตัวเด่นที่ศูนย์ แอดให้เน้นไปที่ศูนย์เนาะที่แอดวงไว้นะคะเน้นที่ศูนย์ อ่าแอดให้เด่นที่ศูนย์กับหกเน้นที่ศูนย์นะคะอ่าศูนย์ หนึ่งก็เข้าล่างของหกตัวนะคะ ส่วนล่างของห้าตัวหนึ่ง สามแอดหลุดไปนะคะล่างของสี่ตัวก็คือสาม เก้า สาม เก้าแอดก็หลุดไปนะคะพี่ๆจ๋าส่วนบนนะคะเก้า สาม เจ็ดเนาะเก้า สาม เจ็ดแอดก็หลุดไปนะคะมาล่างทางสปปลาวเนาะก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะอ่าคลิปนี้แอดก็ได้แชร์ไปทางฝั่งโน้นด้วยเนาะพี่จีจ๋ายินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ฟังแล้วก็ดูอ่า กดเข้ามาดูคลิปเนาะอ่าบางท่านก็ไม่ได้ดูเนาะมีแต่รอรอนะคะพี่พี่จ๋าแอดที่คลิปที่แอดส่งไปสามารถกดเข้าไปดูไปฟังอ่าไปฟังรายละเอียดแล้วก็ดูตัวใหม่ได้เลยนะคะไม่ต้องรอเนาะ อ่ายินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ได้ศูนย์ หนึ่งไปนะคะออกล่างเนาะแล้วก็เป็นตัวเด่นของแอดที่ให้ไปด้วยนะคะ อ่ะไปตามต่อกันของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวแอดหาตารางก่อน อ่าตัวเด่นตัวเด่นแบบนี้แอดอาจจะไม่ได้ให้ในสูตรนี้นะคะชุดตารางเด่นเนาะช่วงนี้นะคะแอดไปลงในสูตรเม็ดเดียวเด้อพี่ๆจ๋าไปลงในสูตรเม็ดเดียวนะคะอ่าแอดก็จะให้เป็นจับคู่แล้วก็สามตัวแบบนี้เนาะอ่ามาตามต่อกันนะคะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะอ่าไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะอ่ามาดูมาดูตัวตารางตัวเด่นกันนะคะสำหรับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะอ่าแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ามาดูกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นในงวดนี้นะคะตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมีเจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง หกนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋าอ่าถ้าใครไม่ชอบหกก็กลับหัวเป็นเก้านะคะส่วนตัวเด่นของแอดก็คือห้ากับเจ็ดเด่นของแอดนะคะอันนี้ก็คือเด่นสุดเนาะห้ากับเจ็ดแล้วก็สองอันนี้เด่นสุดในตารางนะคะอ่าทีนี้มาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะสามารถจับในตารางกำลังวันนะคะสามตัวก็เช่นกันเนาะสามตัวก็เช่นกันนะคะสามารถนำไปพิจารณาดูนะคะพี่ๆจ๋าบางทีแอดจะจับให้ผิดพี่ๆอาจจะจับถูกก็ได้เนาะอ่าไม่มีใครรู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะแต่ก็ระวังศูนย์นะคะพี่ๆจ๋าระวังศูนย์ด้วยเนาะอ่ะระวังศูนย์นะคะระวังศูนย์อ่าสำหรับเจ็ดนะคะแอดก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกนะคะอ่าส่วนชุดกันเนาะ ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะ สามสอง หนึ่งหก หกศูนย์นะคะ วันนี้รอบนี้มีเบิ้ลนะคะพี่ๆจ๋าแต่ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ สองสองหนึ่งหนึ่งหกหก อ่าสายเบิ้ลเนาะ แต่ก็จะหลายตัวเกินไปนะคะแอดก็พยายามคัดแล้วนะคะพี่ๆจ๋าพยายามคัดแล้วเดี๋ยวแอดเน้นให้ อ่าอีกทีหนึ่งในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ อ่า อ่ามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะแล้วแล้วเราค่อยดูสามตัวนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดหกหรือเจ็ดเก้านะคะพี่ๆจ๋าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อันนี้คือระวังนะคะระวังศูนย์ อ่าหรือใครจะจับ ในนี้ก็ได้นะคะระวังศูนย์ อ่าส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่สามสอง หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้า อ่ะทีนี้เรามาดูชุดสามตัวกันบ้างนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะแนวทางตัวเลขอาจจะหลายตัวนะคะแต่ว่าพี่ๆไม่ต้องตามทุกตัวเนาะเลือกตัวที่ชอบนะคะแล้วก็ไปกลับทุกครั้งนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นก่อนก็ได้นะคะ อ่าสำหรับชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวแอดก็จะมี สาม ห้า สองเนาะแอดก็ได้ตัดให้แล้วนะคะ หนึ่ง เจ็ด หกหรือหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ หนึ่ง สาม สองอ่ะแอดจับให้สามคู่ก็พออ่ะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบค่อยตามนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ